หัวใจของโลกุตตรธรรม ที่หลุดพ้นจากวัฏฏะเนี่ยค่ะมันคืออะไรคะพระอาจารย์ ขอพระอาจารย์ได้ให้องค์ความรู้ตรงนี้ด้วยเจ้าค่ะ
โลกุตตรธรรมเนี่ยมันก็เป็นหัวใจอยู่แล้วแหละ เนี่ยถ้าหัวใจของโลกุตตรธรรมอีกรอบนึงกันเลย <laughs> อ่ะโลกะแปลว่าโลกนะ โลกะคือโลกอุตตระแปลว่ายิ่ง ธรรม อันยิ่ง เรียกว่าเหนือโลก ธรรมนี้เหนือโลก แปลแบบง่ายๆโลกุตตรธรรมคือธรรมที่เหนือโลก แล้วโลกียธรรมคืออะไรอ่ะตรงข้ามก่อน พระอาจารย์ตอนนี้กำลังอาศัยโลกียธรรม ในการพูดถึงโลกุตตรธรรม ใครเข้าใจความข้อนี้ได้บ้าง เสียงที่กำลัง กล่าวอยู่นี้นี่คือโลกียธรรม กำลังจะอธิบายถึงโลกุตตรธรรม พวกเราเห็นไหม ธรรมที่อยู่เหนือโลกนี้ แต่เราอาศัยโลกียธรรมในการอธิบาย ใครเห็นตรงนี้ได้ เกิดน้ำตาไหล ดีใจด้วย นี่คือผู้มีปัญญา ส่วนถ้าใครฟังตรงนี้แล้วเฉยไม่รู้เรื่องอะไรเลยมืดตึ๊บอะไร <laughs> ไม่ต้องถามว่าเป็นบัวกลุ่มไหน <laughs> อันนี้ต่อ รู้ไหมว่าธรรมะเนี่ยมันง่ายมากเลยนะ อธิบายหัวข้อธรรมนิดเดียวแค่นั้นแหละผู้ที่แตกฉานนะฟังหัวข้อธรรมนิดเดียวมับ โล่งเลยเคลียร์เลยแยกแยะ ทุกอย่างได้โดยสิ้นเชิงน้ำตาร่วงโพล่งในธรรมเลย แต่ ส่วนมากไม่เป็นแบบนี้ เพราะงั้น ฟังบ่อยๆน้อมจิตฟัง ห้ามจำห้ามคิด เพราะความจำความคิดเป็น โลกียธรรม เข้าใจไหม เข้าใจนะ ไม่ต้องถามนะ ไม่ต้องมาย้ำ ไม่ต้องมาถามด้วย <laughs> ไม่ต้องโกรธกันนะ ห้ามโกรธนะพระอาจารย์เอาความจริงมาพูดห้ามโกรธ <laughs> ต่อ ขณะที่กำลังพูดอยู่นี้นี่คือโลกียธรรม เป็น จิตตสังขาร เป็นสังขารปรุงแต่งเป็นอาการปรุงแต่งนั่นเอง เข้าใจนะ เป็นอาการปรุงแต่งแล้วเกิดมาจากไหนอาการปรุงแต่งนี้ อาการปรุงแต่งนี้เกิดมาจากโลกุตตรธรรม นะฟังให้ดีนะโลกียธรรมถูกสร้างขึ้นมาจากโลกุตตรธรรม นะพูดในมุมนี้ให้พวกเราฟังเป็นอัศจรรย์ พวกเรากำลังอาศัยโลกียธรรมอยู่ตลอดเลย ฟังดูแล้วรู้สึกยังไง ฟังดูแล้วไม่ค่อยสะอาดเลยนะ โลกียธรรมเนี่ยมันแลดูมันสกปรกยังไงไม่รู้ แต่มันเกิดมาจากโลกุตตรธรรม เกิดมาจากธรรมอันยิ่ง เป็นธรรมที่อยู่เหนือโลก เกิดมาจากธาตุบริสุทธิ์ โลกุตตรธรรมนี่คือธาตุบริสุทธิ์ เป็นต้นธาตุ เป็นธาตุชีวิต เขาคือชีวิต เขาไม่มีรูปร่าง เขาไม่มีการเคลื่อนเลยแม้แต่เสี้ยวธุลี ตอนนี้ก็ไม่เคลื่อน ขณะที่กำลังเปล่งโลกียธรรมออกมานี้ เนี่ยเสียงเนี้ยนี่แหละคือโลกียธรรมขณะที่เปล่ง พวยพุ่งไอโลกียธรรมนี้ ออกมานี้ มันออกมาจาก การไม่เคลื่อน ของโลกุตตรธรรม เนี่ยโลกุตตรธรรมที่มันปรากฏเด่นอยู่ภายในอยู่ตอนเนี้ย มันไม่เคลื่อนเลยมันไม่ไปไม่มาเลย ไม่ต้องสร้างขึ้นนะไม่ต้องแสวงหาเขาบริสุทธิ์อยู่แล้ว ธรรมธาตุนี้เขาไม่ได้เกิด และเขาก็ไม่มีวันแตกสลายด้วย ไม่มีสิ่งใดๆทำอะไร โลกุตตรธรรมนี้ได้ แบ่งแยก โดยสิ้นเชิง จากโลกียธรรม โลกุตตรธรรมก็คือจิตของพวกเรานั่นเอง เป็นธรรมธาตุที่ ไม่มีรูปร่าง ว่างจากโลกียธรรม ใสมากบริสุทธิ์มากๆเพียวมากๆไม่ต้องไปอยากได้เรามีกันอยู่แล้ว โดยแก่นแล้วโดยหัวใจของโลกุตตรธรรมแล้ว ก็คือพวกเราทั้งหลายนั่นแหละ แต่พวกเราทั้งหลายกลับ ลืม แต่พวกเราทั้งหลายกลับ ไม่รู้ แต่พวกเราทั้งหลายกลับหลง อาศัยโลกียธรรม ทั้งที่พวกเราคือโลกุตตรธรรม พวกเราไม่รู้เลยความจริงนี้ ปราชญ์ผู้มีปัญญานี่หลังจากที่ท่านได้ คลายออกจากการยึดโลกียธรรมแล้ว เนี่ยไม่โง่ยึดเสียงเนี่ย เพราะเสียงเนี่ยไร้ค่า การเข้าถึงโลกุตตรธรรมคือการเห็นว่าโลกียธรรมนี่ไร้ค่า เป็นสิ่งที่ไร้ค่า พวกเราฟังสิโลกียะ ฟังดูแล้วเป็นไงสกปรกไหม <laughs> ใครเห็นสิ่งสกปรกเหล่านี้ไร้ค่าได้ พวกเราจะประจักษ์ต่อโลกุตตรธรรม แค่นั้นเองง่ายๆ แค่พวกเราเห็น ว่าเสียงที่พูดอยู่เนี่ย มันไร้ค่ามากเลย แต่พวกเรากลับอาศัยสิ่งนี้ประหนึ่งว่ามันเป็นเราจริงๆ มโนภาพ ก็เป็นโลกียธรรม พวกเราอาศัยมโนภาพนึก ประหนึ่งว่ามันเป็นเราจริงๆ ทั้งๆที่มันเป็นโลกียธรรม เป็นเครื่องมือที่ใช้อยู่ในโลกสมมุตินี้ อารมณ์ทั้งหลายเลย ตรงนี้พวกเราชอบมาก พวกเราชอบอารมณ์ทุกข์ พวกเราชอบอารมณ์สุข พวกเราชอบอารมณ์สงบสงบ พวกเราชอบอารมณ์เฉยๆ พวกเราชอบอารมณ์ฟุ้งซ่าน และอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้พวกเราเกาะมันอยู่ตลอดประหนึ่งว่ามันเป็นเราจริงๆ สิ่งเหล่านี้เป็นโลกียธรรมไร้ค่า มันเป็นของสกปรก ในโลกุตตรธรรมไม่ต้องการสิ่งสกปรกเหล่านี้ ใครได้ฟังความข้อนี้โพร่งน้ำตาร่วงสาธุนะแค่นี้เลย ง่ายๆแค่นี้เลย ความทรงจำทั้งหลาย ก็เป็นโลกียธรรม ที่เราจำได้ว่าเราเคยเกิดมาตอนเป็นเด็กจนเติบโตมาทุกวันนี้ผ่านประสบการณ์มากมาย นี่คือโลกียธรรมนะ เรากำลังเล่นอยู่กับสิ่งสกปรก ประหนึ่งว่ามันเป็นเราจริงๆ สิ่งเหล่านี้ไร้ค่า สำหรับโลกุตตรธรรมมากเลย แม้แต่อาการที่รับรู้อยู่ตอนเนี้ย ได้ยินเสียงอยู่เนี่ยได้กลิ่นอยู่เนี่ย ได้รับรู้ถึงรสชาติอยู่ได้เห็นอยู่ได้รู้สึกสัมผัสอยู่ อาการที่รู้ด้วยตัวของมันเองเนี่ย นี่ก็โลกียธรรม พวกเรากลับอาศัยโลกียธรรม ธรรมที่สกปรกแบบนี้ ประหนึ่งว่ามันเป็นเราจริงๆ พวกเราก็เลยลืมโลกุตตรธรรม อันบริสุทธิ์อยู่แล้ว พวกเราเพียงแต่เห็น สิ่งเหล่านี้ไร้ค่า แค่เห็น สำคัญลงไปประจักษ์ลงไปให้ได้ว่ามันไร้ค่า โลกุตตรธรรมจะปรากฏให้พวกเราได้ประจักษ์ ในโลกุตตรธรรมนี้ คือเนื้อธาตุต้นกำเนิด ที่เป็นองค์ความรู้ ที่ เป็นธรรมธาตุดั้งเดิม ที่จะพาสรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นวัฏฏะ ก็ด้วยโลกุตตรธรรมเนี่ย ด้วยองค์ความรู้ที่บริสุทธิ์ อันพวกเรามีกันอยู่แล้วนี่แหละ แค่พวกเราไม่รู้แค่นั้นเอง ยากตรงไหน พวกเราแค่ไม่รู้ ไม่รู้ก็ฟัง น้อมจิตตาม ว่าเสียงที่พูดอยู่นี้นี่คือโลกิยธรรม เสียงนี้มันไร้ค่า พวกเรากำลังรับรู้ถึงเสียงนี้ อาการรับรู้นั้นก็ไร้ค่า ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา มันเป็นเพียงโลกียธรรมที่มันปรากฏสลาย มันเกิดขึ้นมาจากโลกุตตรธรรม มันพวยพุ่งออกมาเป็นกระแสพลังงานแล้วก็สลาย พวกเราเพียงแต่เห็นว่ามันไร้ค่า พวกเราจะได้ประจักษ์ต่อโลกุตตรธรรมอันพวกเรามีกันอยู่แล้วทันทีเลย ด้วยเหตุเพียงแค่นี้แหละ และนี่แหละคือแก่น แก่นของโลกุตตรธรรมคือการที่ไม่อาศัยโลกียธรรมอีกต่อไป เพราะมันเป็นธรรมประเภทสกปรก ใครที่ยังอาศัยโลกียธรรมอยู่ ยังเป็น ผู้ที่ สกปรกอยู่ ยังคงต้องชำระ ด้วยการฟังธรรมเติมปัญญาต่อไป จนยุติการอาศัย ด้วยความที่รู้ตามความเป็นจริงลงไปเลย ว่าไอ้เสียงที่พูดนี้มันไร้ค่า เสียงที่มันพูดอยู่ในใจเนี่ยไร้ค่ามากเลย มโนภาพไร้ค่า อารมณ์ทั้งหลายที่มันปรากฏเนี่ยไร้ค่ามากเลย ความจำทั้งหลายที่เราจดจำมาไร้ค่า แม้แต่ที่รู้อยู่นี้ก็ไร้ค่า เพราะในโลกุตตรธรรมนั้น มันไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย มันไม่มีการปรุงแต่งใดๆเลย มันมีแต่ความบริสุทธิ์เพียวๆใสๆที่มัน เป็นธาตุต้นกำเนิดกลืนไปทั้งจักรวาลธาตุ ใครฟังความข้อนี้เราโพล่ง สาธุนะ จบแล้วมีแค่นี้เลย